ลูกหลานศรัทธาญาติโยมพระเณรอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันอังคารที่เจ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันขึ้นสามค่ำ เดือนสิบสองปีฉลู พระ วัดป่านาคำน้อยของเราขณะนี้สามสิบสองรูป มีอะไรหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาจะพูดจะกล่าวและให้ฟังวันนี้ นี้ไปวัดนี้ออกจากวัดสิบห้าวันนะลูกหลานนะ <coughs> ออกไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ไปพักที่ถ้ำกองเพล ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเช้ามืด <coughs> เดินทาง ไปฉันที่ขอนแก่น พอฉันเสร็จจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงไปนครราชสีมา พอว่าไปงาน ศพงานสรีระสังขารของหลวงปู่ พระศาสนโสภณวัดสุทธจินดา ไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็ได้แสดงธรรมขึ้นเทศนะลูกหลานถ้าติดตาม ผลงานก็ติดตามติดตามหลวงพ่อก็คงจะรู้ละ จากนั้นหลวงพ่อก็เทศจบแล้วก็ลงไปกรุงเทพแล้วลูกหลาน นั่งรถลงไปกรุงเทพเกือบสามทุ่มไปถึงสวนแสงธรรม ไปพักสวนแสงธรรมวันที่ยี่สิบสี่ บิณฑบาตฉันเช้าที่สวนแสงธรรม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เป็นวันเสาร์ เราก็รวมกันศรัทธาญาติโยมกรุงเทพมหานคร มาเตรียมตัวทอดผ้าป่าหาทุนสมทบทุนเพื่อซื้อที่ดิน ถนน บางส่วนสะพานถมดินรั้ว ราวจะเต็นเดชสายไฟ หลักไฟ ก็หลายๆอย่างลูกหลานแต่จะไล่ไปแล้ว สรุปแล้วก็คือหาทุนเพื่อภูมิทัศน์สรุปแล้วภูมิทัศน์ เจดีย์ของหลวงตา จากนั้นพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ตอนเย็น ตอนเช้า วันที่ยี่สิบแปดวันอาทิตย์โอ้ พี่น้องศรัทธาญาติโยมล้นหลามลูกหลาน มาก ไม่เคยไม่เคยมีมาก่อน หลวงพ่อไปสวนเชียงธรรมหลายครั้งแต่ครั้งนี้รู้สึกว่า <laughs> มาก พี่น้องลูกหลานให้ความสำคัญ ทอดพระป่าสามัคคี พอทอดจบแล้วก็ได้จตุปัจจัย สองล้านกว่าเงินสดนะ <coughs> เงินสดในวัดนั้น คณะกรรมการลูกหลานได้นับ ได้สองล้านกว่า พอต่อมาอีกหลวงพ่อกลับขึ้นมาแล้วก็เลย ผู้จัดการเขาก็เลยเอา ยอดมาให้ ทั้งเช็ค ทั้งนำเช็คเข้าไป ทั้งเงินโอนเข้าไป รวมแล้วได้ ยี่สิบเก้าล้านสามแสนนะลูกหลานนะก็รวยเลยอู้ฟู่เลยข่าวเนี่ย แต่ก็พอไหมก็ยังถ้าจะว่าพอไหมก็ยังอยู่ลูกหลานเพราะว่า เราจะต้องได้ใช้จ่าย ค่าที่ดิน <coughs> ค่าที่ดินเนี่ยที่หลวงพ่อพูดแล้วกล่าวอีกยังเหลืออยู่สามสิบเจ็ดล้านนะ แต่จะจ่ายจริงยี่สิบห้าล้านค่าที่ดินแต่ค่าโอนกะไว้ค่าโอนประมาณสองล้านนะ รวมก็เลยเป็นสามสิบเจ็ดล้าน อันนี้ได้ยี่สิบเก้าล้านกว่า จะตกปัจจัยก็ นั่นแหละ <coughs> อันนี้ก็คือเล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟัง ขึ้นมาหลวงพ่อก็นำผู้จัดการนำเช็ค แล้วก็เงินโอนต่างๆแล้วก็ผู้จัดการก็เขียนยอดมาให้หลวงพ่อดู เนี่ยหลวงพ่อก็ได้ประกาศไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะ แต่มาถึงวัดประกาศอีกเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะจตุปัจจัยเหล่านี้ไม่ใช่ของหลวงพ่อไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด เป็นของพี่น้องประชาชนเทน้ำจิตน้ำใจรวมกัน เ เพื่อนี่แหละเพื่อการนี้นะเพื่อภูมิทัศน์ เพื่อซื้อที่ดิน ทำถนน ถมดิน หลักไฟ รั้วสเตนเลสรั้วคอนกรีต ป้าย เข้าพระเจดีย์ ซุ้มประตู <laughs> แต่จะไหลไปยาวนะลูกหลานนะ สรุปแล้วก็คือ พวกคณะสัตยาญาติโยม ทั้งหลายรวมรวมกัน นี่แหละ ได้ยี่สิบกว่าล้านยี่สิบเก้าล้านกว่า สรุปแล้วก็คือหลวงพ่อจะได้ให้คณะกรรมการนำไปใช้แล้วลูกหลานวันนี้แหละ จะ เบิกเริ่มเบิกออกไปละ ค่าถมดิน สองสามเจ้า แล้วก็ค่าอะไรอีก ค่ามัดจำเสาไฟอีก ประมาณห้าหกแสนนี่แหละกัน มันทยอยไปออกมานะลูกหลานแต่วันนี้นะวันพรุ่งนี้แหละหลวงพ่อจะประกาศให้ฟังว่า เราใช้อะไรไปบ้างนะ เนี่ย ในเมื่อรับมา เราก็ต้องบอกว่ารับมาได้เท่าไหร่ ในเมื่อจ่ายออกไป เราก็แจ้งให้ทราบว่าเราจ่ายออกไป ไม่ใช่ว่ารับเข้ามาแล้วโอ้โหหลวงพ่ออินทร์ตัวอูฟู เหมือนกระจายไม่เป็นลักษณะอย่างนั้นแต่พอมันจ่ายไปมาล้อมมาแล้ว ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว ศรัทธาญาติโยมลูกหลานก็มีแต่ว่ารับมารับมารับมา พอในเวลาจ่ายไปเราก็ต้องบอกนะเดี๋ยวจ่ายไปเท่านี้นะ แต่บางทีก็ลืมลืมไปเหมือนกันนะลูกหลานนะเพราะภาระของหลวงพ่อมาก แล้วก็เฒ่าแก่ชราอีกต่างหาก <laughs> แล้วก็เมื่อวานลูกหลาน คุณ นิชาพันนิชานันท์ คุณนิชานันท์คุณคุณพิชานันท์ผาสุข หรือคุณเอฟ ที่หลวงพ่อเคยพูดเสมอนะ ใจใจเกินร้อย ที่ว่า จะทำสะพานแต่ปัจจัยไม่พอหลวงพ่อเออทำถนนซะเอฟนะวะ นะครับเจ้าคาเดี๋ยวจะขอเออหนุนเดือนละห้าเดือนละห้าแสนห้าแสน เขาตัวโอนมาเนะได้เงินสองล้านนะลูกหลาน พอเมื่อวานวันก่อนนะเขาก็เลยโอนมาให้ครบเลยท่าน ครบมาหนึ่งงบมาสี่ล้านเลยท่าน รวมกันแล้วครบแล้วนะที่นี่นะลูกหลานเนี่ย คุณเอฟเนี่ย คุณพิชานันท์เนี่ยผาสุขเนี่ยเอฟเนี่ย พร้อมกับครอบครัว สามีลูกหลาน ทำบุญซื้อที่ดินถนนเจดีย์หลวงตา เป็นเงินทั้งหมด หกล้านบาทนะลูกหลานนะ แล้วก็เอฟเนี่ยนะ เขาทำถนนจากจากจิตตาคารไปเจดีย์หลวงตา อันนั้นก็ล้านห้าแสนห้าหมื่นเลยแหละทางหลวงพ่อจะไม่ผิดนะตั้งล้านกว่า ยาวกว้างสิบสองเมตรยาวเท่าไหร่เกือบยี่เกือบยี่สิบเมตรมา อันนั้นก็คุณอีฟเนี่ยจ่ายคนเดียวเลยได้ได้สะพานไปแล้ว ข่าวในทำถนนประมาณเกือบสามร้อยเมตรลูกหลานอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังอันนี้ผู้ทำดีนะ ผู้ทำดีก็ต้องประกาศ เอ่อ ให้ฟัง เอ่อ อย่างคุณสถาพร ทำถนน เมื่อวานเขา เขาก็ทำป้ายถนนมาแล้ว ทำราวสะพานโอ้คงจะเป็นหลายเงินอย่างดูดู มันมันทำลวดลายเหลือเกินแต่ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ไม่ได้ออกแบบเองใช่ไหมล่ะ เขาก็อยากจะให้มันคู่ขนานกับ เจดีย์วิหารของหลวงตาที่สวยงามเขาก็ทำให้เหมาะสมกับการเข้าเจดีย์แต่ราคายังไม่รู้ตัวนี้ แต่ในป้ายนั้นก็บอกว่า สถาสถาพรงามเรืองพงศ์ บูชา สะพาน สถาพรงามเรืองพงศ์บูชา พระคุณของหลวง หลวงตามหาบัวบูชาพระคุณหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน <laughs> เขาเขียนลักษณะอย่างนั้น หลวงพ่อได้ยินเอา พอได้พูดว่าได้ ทำสะพานกันอันนี้เขาท่านก็โอนมาสิบสองล้านตัวนะ แต่ดูดูก่อนนะจะจะขาดเหลือยังไงค่อยว่ากันอีกนะ ท่านก็ภาวนาไว้อีกอยู่ ถ้ามันมี ขาดเหลือขาดตกยังไง ก็มันขาดก็บอกนะหลวงพ่อเนอะเออ หลวงพ่อก็ว่างั้นนะ นี่แหละหลวงพ่อ ทอดผ้าทอดผ้าป่าสามัคคีที่สวนสัตว์วันที่ยี่สิบแปดนะลูกหลาน ได้จตุปัจจัยอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวให้ลูกหลานฟังนี่แหละ จากนั้นหลวงพ่อก็อยู่อีกวันที่ยี่สิบเก้า เพื่อจะได้ดูว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไหมที่งานผ่านไปแล้ว ขาดเหลือขาดตกอะไรไหมมีค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรยังเหลือไหม คือหลวงพ่อจะตรวจดูซะก่อนนะถ้าไม่มีอะไร พร้อมแล้วนะไม่มีอะไรนะหลวงพ่อก็เลยขึ้นมาวันที่สามสิบ วันที่สามสิบวันที่หนึ่ง วันที่สามสิบขึ้นมาพักอยู่ที่วัดศรัทธารวมโคราชอีกนะลูกหลานนะ วันที่หนึ่งก็ไป วันที่สามสิบวันที่ยี่สิบเก้าขึ้นมา ตอนเย็น วันที่สามสิบงาน ท่านผู้การ ผู้บัญชาการภาคสามตำรวจ นครนครราชสีมา ไปบ้านที่ท่านได้รับตำแหน่งใหม่ท่านมาพักบ้านพักก็เลย ท่านทำบุญ วันเกิดของท่านด้วย ทำบุญ บ้านใหม่บ้านขึ้นมาบ้านบ้านพักของท่านด้วย นี่แหละ จากนั้นก็ขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จแล้วก็นั่นนะ มา นกวัดป่าบ้านตาดนะลูกหลาน แล้วก็ท่านนายกก็ขึ้น ได้มาที่บ้านตาดอย่างพวกลูกหลานได้เห็นนั่นนะ อย่าว่าไปข่าวนี้ไปมาลุมมาตุ้มมาตุ้มมาลุมลูกหลานนะ จากนั้นเดินมาพัก อยู่ที่ ทำกองเพลนะ นี่แหละ อันนี้ก็มา ลงไป งาน วันที่ห้าลูกหลานนะลูกหลานติดตามคงจะ รู้คงจะทราบ วันที่สี่วันที่ห้านี่ก็วันที่หกวันวันที่หกเมื่อวานเนี่ย มาพักที่ทำกองเพลก็มารับ ที่ออกแบบซุ้มประตูออกแบบ ถนนออกแบบราวราวสะพาน พอรับเสร็จแล้วหลวงพ่อก็กลับมาวัดลูกตาหลวงพ่อเมื่อวานวันที่หกลูกหลานกลับมาถึงวัดเสือบสองทุ่มแล้วลูกหลาน วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดธันวาหกสี่นะ มาที่วัดก็นั้น หนังสือก็ หนังสือก็มาทั้งหก เรียกว่าหกเล่มนะ ตู้ก็มาอีกสิบใบ วันนี้ก็คงจะได้ หลวงพ่อเป็นหนี้แต่คงจะได้ หาจตุปัจจัยจ่ายค่าหนังสือแล้วลูกหลานนะ หนังสือด้วยตู้ด้วยอันนี้ก็เล่าข่าวให้ลูกหลานฟังนะนี่แหละ ศาสนกิจภารกิจของหลวงพ่อเนี่ยเราเล่าข่าวให้ลูกหลานฟัง ลูกหลานอย่าไปคิดว่าตัวเองโอ้มีภาระมากยุ่งเหยิงวุ่นวาย หลวงพ่อนะอายุแก่ถึงขนาดนี้ไม่รู้อะไรตอนเมื่อไหร่สมัครใจไหม คำ คำว่าสมัครใจเนี่ยไม่มีแล้วลูกหลาน มีแต่ไปตามกาลเวลา กาลเทศะการสถานที่เหมาะสมที่ควรจะไป ถ้าไม่ไปเลยมันก็ ยังไงไม่ได้ จำเป็นต้องไป ในเมื่อไปแล้วกันนะ การเดินทางถึงยังไงก็สู้บ้านตัวเองไม่ได้สะดวกสบายฮะ แล้วก็ ขึ้นมาข่าวนี้ก็คงจะถ้ำกองเพลนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็อยากจะประกาศทุกวี่ทุกวันเหมือนกันเพราะมันใกล้เข้ามาแล้ว คล้ายๆกับว่าเป็นงานเป็นงานภายในวัดแต่ว่าก็ควรจะรีบบอกกล่าว เพราะว่างาน หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต จะได้บรรจุอธิธาตุ ถ้าเราไม่พูดไม่กล่าวก็เหมือนกับเรามิดมิดมีมีเกินไป ก็เหมือนกับ หลวงปู่บุญเพ็งเป็นของเราคนเดียวไม่ให้ความสำคัญซะเลย มันก็ไม่ถูกอีกทีนี้หลวงพ่อก็เอา ประกาศให้ลูกให้หลานศรัทธาญาติโยมเนอะวันที่ สิบสี่ ตอนเย็นก็จะมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อจะได้นำอธิธาตุของหลวงปู่บุญเพ็ง เขมาภิรโตเข้าไปในบรรจุไว้ในเจดีย์ก่อน วันที่สิบห้าก็เป็นการทำบุญ ฉลองเฉลิม แล้วก็ จบละทีนี้ต่อไปกันโน่นละทีนี้ <coughs> ก็ว่าเดือนพฤษภา คงจะสมโภชฉลองใหญ่ สมโภชเจดีย์ของหลวงปู่บุญเพ็ง อันนี้ก็จะเล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟัง แต่เจดีย์ของหลวงปู่ขาวก็ทำไปเรื่อยๆโยมลูกหลานไปเห็นแล้วก็เออเป็นที่พอใจช่างเขาก็ตั้งใจทำดีมาก เป็นที่พอใจ ที่หลวงพ่อไปพักอยู่ถ้ำกองเพล อันนี้เนี่ยเล่าเก่าให้ลูกหลานฟัง สรุปแล้วก็คือด้านวัตถุนะลูกหลานนะ ที่พูดมาทั้งหมดมีแต่วัตถุ แต่หลักของพุทธศาสนาวัตถุและนามธรรม มันก็ไปจะไปด้วยกันแต่บางสิ่งบางอย่างบางครั้งมันขวางกันเหมือนกันนะลูกหลานนะ บางทีก็เป็นเครื่องกดทวง ตัว รูปธรรมเนี่ยเป็นเครื่องกดทวง ตัวนามธรรม ทำให้จิตใจ ถ้าว่าจิตใจยังลุ่มหลงมัวเมายังวกวนเวียนยังมาติดมาคล้องอยู่กับตัว รูปธรรมรูปการทั้งหลายแหละทำให้จิตใจของเรา ไปไม่ถึงไหนเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นเครื่อง ถ่วงเหมือนกัน ถ่วงจิตถ่วงใจไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องใช้ปัญญาใช้ในความคิดเหมือนกัน ทำก็สักว่าทำ หน้าที่ทำ ก็ทำไปแต่ว่าส่วนด้านจิตใจ เราจะพลิกจิตพลิกจิตพลิกจิตพลิกใจ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำไปนั้นแหละ มันไม่ใช่สาระแก่นสารอะไรนะ เพียงแต่ว่าหน้าที่ทำก็ต้องทำไปทำคุณงามความดี สร้างคุณงามความดีไปแต่ทางด้านจิตใจที่จะ ชำระจิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนะนะ ตัวนั้นน่ะ มันเป็นอีกตัวหนึ่งอีกมิติหนึ่ง ที่เราจะต้องได้คิด กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลอย่างมาก จุดนั้น แต่ตัวนี้ ก็เหมือนกับ คล้ายๆว่าเป็นเครื่องห่อหุ้ม เป็นเครื่องพาพาเดินพานำทาง แต่เราก็จะไปเกาะขอบเรืออยู่ก็ไม่ได้นะ คานำทางเราจะไปเกาะเกาะขอบเรือไม่ได้ แต่ถึงข่าวเรือนั่งเรือไป พอถึงเรือไปถึงฝั่งเราพร้อมจะกระโดด กระโดด กระโดดขึ้นเรือเราก็ไม่ได้ไปแบกเรือไปด้วยอีกต่างหาก เมื่อเราขึ้นฝั่งแล้วก็ทิ้งเรือเลย ไม่ต้องแยแสเรื่องเรือเพราะเราจะต้องไป ขึ้นไป รับบรมสุขความบริสุทธิ์หลุดพ้นจุดนั้น แต่แต่เรือนั่นก็เป็น เป็นพาหนะ นำเราไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่เราจะมาเกาะขอบเรือไปไหมไปไหนไม่ไม่พ้นนะลูกหลานนะ ตายกับเรือนะ นี้ก็เหมือนกันนะการที่จะสร้างคุณงามความดีที่ที่หลวงพ่อพูดกล่าวให้ฟังทำนั่นทำนี่ผ้าป่าอย่างนั้นได้จะปัจจัยอย่างนี้ สร้างถาวรวัตถุตรงนั้นตรงนี้ เราจะมาติดยึดกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นตัวเลนตัวไร แมลงสาบ <laughs> เป็นตุ๊กแกเป็นหนู วกวนเวียนอยู่สิ่งเหล่านั้นอีก ไม่ใช่เรื่องฮะสรุปแล้วไม่ใช่เรื่อง เราต้องรู้อันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไร ที่จะทำให้จิตใจหลุดพ้นจากอาสวะอาสวะกิเลสคืออะไร มันต้องมองดูทั้งทั้งให้รอบขอบทั้งสองด้านต้องใช้สติต้องใช้ปัญญานะลูกหลานพระเณรทุกองค์นะ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย ไม่ใช่ให้พวกท่านทั้งหลายเกาะติดกับสิ่งเหล่านั้นนะ อันนั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่อง อยู่ในโลกเป็นเครื่องปัจจัยอาศัยอยู่ในโลก แต่อย่าไปติดโลก เอ่อให้สะบัดออก เอ่อ เมื่อเราทำจิตใจให้ อยู่อีกมิติหนึ่ง เหมือนกับน้ำกับน้ำมันลักษณะนั้น เหมือนกับน้ำ โลกทั้งหลายเหมือนกับน้ำแต่ใจของเราเหมือนกับน้ำมัน ถึงจะไปหยดอยู่ในน้ำมันก็เป็นก้อนของมัน มันไม่ติดกับน้ำมันไม่เข้ากันก็ไม่ได้กับน้ำนี่แหละ เราจงพยายามทำจิตใจของเราให้เหมือนกับน้ำมัน มันมีอีกเข้าไปอีกมิติหนึ่งให้รู้จัก การวางตัวการดำเนินงาน แนวความคิดที่จะถีบ ยกระดับจิตใจของเราให้พ้นจากทุกข์นะพ้นจากภพใน วัฏสงสาร ให้เห็น สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งอยู่ทั้งเหมือนกับเราอยู่ในร่างกาย เหมือนกับเราอยู่ในร่างกายจิตใจของเราอยู่ในร่างกายคือนามธรรมจะอยู่ในร่างเนี่ยอยู่ในตัวของเราอยู่ในร่างกาย แต่ยังมาพิจารณาร่างกายอีกแล้วร่างกายเนี่ยมันของไม่เที่ยงนะไปใจนะ เป็นอสุภะปฏิกูลนะเน่าเปื่อยนะตายนะ เอาไปเผาไฟทิ้งนะเอาไปฝังดินนะ แตกสลายนะ ดินสู่ดินน้ำสู่น้ำลมสู่ลมไฟสู่ไฟนะใจนะ อย่าไปติดอย่าไปยึดติดนะใจนะ อันนี้ก็คือเราต้องสอนใจของเราอยู่เสมอนี่แหละคล้ายๆว่าถึงจะอยู่ในกายก็ไม่ให้ติดในกาย ความรู้สึกนึกคิดตัวนั้นนะให้มองกายไว้อยู่เสมอ กายเนี่ยนะมันไม่ใช่ของเรานะเอกสักวันหนึ่งนะมันต้องแยกจากกันนะกายนะใจนะใจนะกายนะ เราต้องคิดไว้อย่างนั้นนะลูกหลานนะ นี่แหละการอยู่ในโลกวัฏฏะสงสารเนี่ย เราจะไปนอนจมนอนใจนอนจมปลัก ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้นะลูกหลานนะ ต้องคิด ฟิตใจไว้อยู่เสมอ ไม่ให้หลงโลกหลงทาง ไม่ให้หลงโลกหลง สงสาร ยกระดับจิตใจให้พ้นจากทุกข์ หนีออกจากโลกนะดีที่สุดนะอย่าไปอยู่แต่ในโลกนะ เกิดมาในโลกนี้ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์ ทั้งหลายทั้งมวลนะมันอยู่ในโลกนี่แหละเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิด สารวนวุ่นวายอยู่ในโลกเนี่ย มีแต่เรื่องทุกข์ทางนั้น พวกนั้นพวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ พยายาม ภาวนา ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่นั่นนะจะจะนกภาวนา ไม่อิสระไม่ต้องห่วง ตั้งอกตั้งใจหามุมสงบของใครของเราตั้งอกตั้งใจภาวนา ทำจิตใจให้สงบนั่นนะเลิศประเสริฐที่สุดนะ อย่าไปคิดเป็นอย่างอื่น ตัวเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเองอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้ตัวของเรานะเป็นที่พึ่งของเรานะ รับพรนะทีนี้นะเดี๋ยวหลวงพ่อให้พรองค์เดียววันนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา